สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาบอกแท็กติกนิดนึงนะครับสำหรับเตาเผาถ่าน หรือว่าเตาอบถ่านไบโอชานะครับควันไฟน้อยรุ่นไส้ตัว L เนาะครับเนาะก็จะมี กระบอกน้ำมันมีถาด ก็คือ ตัวไส้แก๊สที่อยู่ในเตาของผมผมจะไม่ได้เอาตรงลงมาเลย ผมจะทำเป็นตัว L นะครับ เพื่อจะยิงแก๊สเข้าไปที่ มองดูนะครับเตา นะครับ นะครับอาจจะมัวนิดนึง นะครับเห็นไหมครับตัวนั้นคือเราจะ ส่งแก๊สไป นะครับ ไปที่ไส้กลางนะครับ แต่ก็ บางครั้งนะครับ ลูกค้าทุกท่านอาจจะ ให้ไฟในถาดอาจจะให้ไม่เท่ากัน บางท่านก็ถ้าให้แรง ก็ดีไป แต่ถ้าลูกค้าบางท่านให้ไม่แรง แบบไฟไม่แรงอย่างนี้ก็คือมันจะทำให้เตามันติดช้าหรือว่า ไม่ติดเลยนะครับ เนื่องจาก ไฟในถาดไม่ไปกระทบ แก๊ส ที่พุ่ง อยู่ที่อยู่ในเตาได้พุ่งลงมาที่ไส้กลาง ไม่ใช่สิ คือแก๊ส จะพุ่งลงมานะครับที่ท่อแก๊สท่อนำแก๊ส1 นิ้ว ลงมาถ้ามาแล้วปุ๊บไม่โดนไฟในถาด มันก็จะทำให้ติดยาก เราจะใช้โดยการ หนึ่งอาจจะปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ อาจจะดันเข้าไปสักนิดนึง ไปล่อยกขึ้นนิดนึง อะไรประมาณนี้ให้เตามันให้ไฟมันไปติดแก๊สแล้วก็ วางลงปกติ นะครับ แล้วไฟก็จะคือล่อไฟให้มันพุ่งขึ้น ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดันเข้าไปสุดอย่างนี้ไม่ได้นะ ดับนะครับผมถ้าเราดันสุดนี้ขึ้น เตาดับเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอากาศไม่มีช่อง เพราะว่าตัวนี้มันไปปิดช่องไฟช่องไฟแล้วนะครับ ก็ลองทดสอบดูครับ สามารถยกขึ้น ล่อไฟได้แล้วก็ ขยับเข้าได้นะครับ ขยับเข้าได้นะครับ นี่คือแท็กติก ในการล่อ ไฟนะล่อให้เตาติดเร็วขึ้นนะครับผม